สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ
สวัสดีครับ
ทำอะไรเนี่ยป๊า
ไอเขาเรียกอะไร
กะเพรา นี่ป๊าป๊าเขา
กับข้าวสิ้นคิด
กับข้าวสิ้นคิด กะเพราหมูสับแต่ใช้ใบยี่หร่าแทนกะเพรานะจ๊ะ นี่ ป๊าป๊าเราทำเองเลย
กะเพราควายไหมเหรอ
กะเพราควายก็ได้แล้วแต่พื้นที่ที่จะเรียก โว้นี่ ไปเด็ดสดๆบ้านเราเองปลอดสารพิษ นี่
ใบใหญ่ดี
ใบใหญ่ดีด้วย ดูป๊าป๊าทุกครั้งที่ป๊าป๊าทำกับข้าวให้เรากินนะ จะอร่อยมาก ป๊าป๊าทำกับข้าวเก่งนะ นี่ ดูนี่ดูนี่อันนี้ป๊าป๊าทำ นี่ไข่เราสั่งไงออเดอร์ไข่ดาว2 ฟอง ให้ดู <laughs> ต่อไข่เดี๋ยวเราต้องมาเก็บครัว อันนี้อบหมูอบไก่ แม่เราก็ทำอบหมูอบไก่ไปเรียบร้อยละ แต่อาเฮียเขาอยากกิน อันนี้แม่ทำอันนี้นี่บดฟักทองบดฟักทอง เดี๋ยวรอกินนะจ๊ะ เดี๋ยวรอกินรอกิน ขยันนะเนี่ย
ลงหมู
ผัดพริกกับกระเทียม ตำพริกกับกระเทียมยอดเยี่ยมกลิ่นไอมะนาวน้ำปลาน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บทามี เอ๊ะอันนั้นมันส้มตำ ไอ้ กับเพราหมู ไข่ดาว โอ้โหไข่ดาวน่ากิน
ไข่คู่เลยวันนี้
นี่ โอ้โหน่ากินจริง แต่ป๊าป๊าเราเป็นคนที่ทำกับข้าวอร่อยนะ เนี่ยทำกับข้าวอร่อย โอ้โหขยันขันแข็ง เปลือกไข่เนี่ยเราจะเอาไปหมักไว้ ในถังหมัก ต้นไม้ก็จะได้ แคลเซียมไปด้วย เนี่ยบีบีบีเนี่ย แล้วก็ใส่ทั้งหมักเลย ฉุน <coughs> จาม เละไปหมดเลยป๊าป๊าทำข้าวครัวก็จะเละ ใช่ ใช่ใช่อยากรู้จังเลยว่าใครเอ่ยถึงฉัน ถึงได้จามอยู่ได้ตลอดวัน จนไม่มีเวลาทำงาน ใครบ่นถึงฉันจามฮัดเชยฮัดเชย ร้องเพลงให้ป้าฟังป้าจะได้มี กำลังใจทำกับข้าวให้กิน ฉุนจัง ไอ้นั่นซอสหอยนางรม ป๊าใส่ซอสหอยนางรม ใส่นิดๆหน่อยก็พอ ยังไม่ได้เปิดฝา
ลืม
ยังไม่ได้เปิดฝา ใส่อย่างเดียวนะคือป๊าป๊าเราทำกับข้าวเนี่ยใส่แต่ซอสหอยนางรมอย่างเดียวนะ
น้ำมาเติมหน่อยนะ
ป๊าก็เติมน้ำใส่สิ ฉุน ใส่ใบยี่หร่า แทนกะเพรา หอม หอมน่ากิน
ยี่หร่ารสร้อนแรง
ยี่หร่ารสร้อนแรง อุ้ย น่ากิน อุ้ยน่ากิน อุ้ยน่ากินสุดๆเลย
ลงหมู
ผัดพริกกับกระเทียม ตำพริกกับกระเทียมยอดเยี่ยมกลิ่นไอมะนาวน้ำปลาน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บทามี เอ๊ะอันนั้นมันส้มตำ ไอ้ กับเพราหมู ไข่ดาว โอ้โหไข่ดาวน่ากิน
ไข่คู่เลยวันนี้
นี่ โอ้โหน่ากินจริง แต่ป้าเราเป็นคนที่ทำกับข้าวอร่อยนะ เนี่ยทำกับข้าวอร่อย โอ้โหขยันขันแข็ง เปลือกไข่เนี่ย เราจะเอาไปหมักไว้ใน <coughs> ถังหมัก ต้นไม้ก็จะได้ <coughs> แคลเซียมไปด้วย เนี่ยบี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 เนี่ย แล้วก็ใส่ถังหมักเลย ฉุน <coughs> จาม เละไปหมดเลยป๊าป๊าทำข้าว ครัวก็จะเละ ใช่ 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 อยากรู้จังเลยว่าใครเอ่ยถึงฉัน ถึงได้จามอยู่ได้ตลอดวัน จนไม่มีเวลาทำงาน ใครบ่นถึงฉัน จามฮัดเชยฮัดเชย ร้องเพลงให้ป๊าฟัง ป๊าจะได้มีกำลังใจทำกับข้าวให้กิน ฉุนจัง ไอ้นั่นซอสหอยนางรม ป๊าป๊าใส่ซอสหอยนางรม ใส่นิดๆหน่อยๆก็พอ ยังไม่ได้เปิดฝา
ลืม
ยังไม่ได้เปิดฝา ใส่อย่างเดียวนะ คือป๊าป๊าต้องทำกับข้าวเนี่ยใส่แต่ซอสหอยนางรมอย่างเดียวนะ
น้ำมาเติมหน่อยนะ
ป๊าก็เติมน้ำใส่สิ ฉุน ใส่ใบยี่หร่าแทนกะเพรา หอม หอมน่ากิน
ยี่หร่ารสร้อนแรง
ยี่หร่ารสร้อนแรง อุ้ย น่ากิน อุ้ยน่ากิน อุ้ยน่ากินสุดๆเลย สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ
สวัสดีครับ
ทำอะไรเนี่ยป๊า
ไอเขาเรียกอะไร
กะเพรา นี่ป๊าป๊าเขา
กับข้าวสิ้นคิด
กับข้าวสิ้นคิด กะเพราหมูสับแต่ใช้ใบยี่หร่าแทนกะเพรานะจ๊ะ นี่ ป๊าป๊าเราทำเองเลย
กะเพราควายไหมเหรอ
กะเพราควายก็ได้แล้วแต่พื้นที่ที่จะเรียก โว้นี่ ไปเด็ดสดๆบ้านเราเองปลอดสารพิษ นี่
ใบใหญ่ดี
ใบใหญ่ดีด้วย ดูป๊าป๊าทุกครั้งที่ป๊าป๊าทำกับข้าวให้เรากินนะ จะอร่อยมาก ป๊าป๊าทำกับข้าวเก่งนะ นี่ ดูนี่ดูนี่อันนี้ป๊าป๊าทำ นี่ไข่เราสั่งไงออเดอร์ไข่ดาว2 ฟอง ให้ดู <laughs> ต่อไข่ เดี๋ยวเราต้องมาเก็บครัว อันนี้อบหมูอบไก่ แม่เราก็ทำอบหมูอบไก่ไปเรียบร้อยละ แต่อาเฮียเขาอยากกิน อันนี้แม่ทำอันนี้นี่บดฟักทองบดฟักทอง เดี๋ยวรอกินนะจ๊ะ เดี๋ยวรอกินรอกิน ขยันนะเนี่ย